ไอศกรีมกะทิโบราณมาร่วม
เปิด
สี่สิบ ปี
สวัสดีสวีดัตวันนี้จะพาไปกิน
ไอศกรีมลุงชม
คนเชียงรายก็เรียกไอติมลุงชมนั่นแหละสู่
บรรยากาศในร้านก็สบายสบายไอติมเริ่มต้นที่
ราคา
สามสิบบาท
เครื่อง
เคียงและท็อปปิ้งก็เลือกได้ตามใจจุกๆและ
และ
signature ของเขาก็คือไอติมกะทิ
วันนี้
เราสั่งถ้วยใหญ่ หนึ่งกิโลมากินกันชิวๆ
ติ๊กเครื่องเคียงเป็นแบบรวมมิตร
ใส่ให้หมดทุกอย่างโพสลิมถั่วขนมปังมันหวานฟักเชื่อมข้าวเหนียวเข้าใจอะไรใดๆใส่ไปให้หมด
ข้าว เหนื่อย
พอเสร็จสิ้นกระบวนท่าหน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้
ว้าว
ไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้วตั้งแต่สมัย สิบห้าบาทดูน้องสลิมสีชมพูนั่นสิ
เธอ ว่าแล้วก็ซวบ
รสชาติก็คือเจ้มจนหวานมันเหมือนเดิม
เพิ่มเติมคือเย็นเขี้ยวค่ะ
หรือว่าอย่างเราต้องรอให้น้องใน
กลายเป็นรอดช่องน้ำกะทิแบบนี้ก็อร่อยชื่นใจค่ะ
ร้านหยุดทุกวันจันทร์นะ
พิกัดอยู่ข้างโรงพยาบาลไทย
เลี้ยวเข้าซอยสนุกเกอร์ แล้วก็จะเจออยู่ทางขวามือเลย
ไหนใครเป็นคนเชียงรายแล้วยังไม่เคยลองบ้าง
รายงานตัวคนเชียงรายปลอมในเม้นท์เลย